ครับผมนี่ก็เช้าเลยเนาะ มีตะวันขึ้นเลยเนาะ นี่ครับผม ก็ ไป ออกกู้บ่วงเก็บบ่วงกันเนาะ ก็ เช้าแล้วไปไปดูกันว่าจะได้กี่ตัวจะหมาไม่หมาเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม เพื่อนครับผม มาแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม อืม จะเขารู้ใช่ไหม ไม่ตายครับ นี่ครับ ครับผม เช้านี้ก็มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาครับ เยอะครับเพื่อนๆ คันบ่วงหายแล้วครับ นี่ครับผม สองแพ้วหนึ่งแพ้วสองแพ้วแต่เห็นคันเดียวครับ เฮ้รอยรูดพ่อม เอาละครับมีลูก หายครับผมนี่ครับทางครับ นี่ครับ ต้องหาครับตามหาครับ เฮ้ย อะไรวะ น้อง นี่ครับ เสียงอะไรวะ นี่ครับ ไหนคันบ่วงเราโอ้โหครับคันบ่วง โอ้โหครับหมานครับ ติดครับติดครับอืม มันหมานครับผมมันหมานครับผมนี่ลากมาเฉย เอาครับผมหมานแล้วครับ อีกแล้วครับพี่น้อง หายอีกแล้วครับผม หายอีกแล้ว เฮ้ย หายอีกแล้วครับผมได้ดิ้น มีดิ้นครับ มีดิ้นครับ มีดิ้นครับหมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วครับโอ้ติดเอวครับผม เฮ้ครับ ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้องครับติดเอวครับผมเข็มขัดรัดเอวครับ เฮ้ นี่ครับ ครับผมมันหมานครับผม นี่ครับติดเอวครับผม ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะได้จัดการเนาะครับผม บ่วงล่มอีกแล้วครับผม นี่ครับผมยึกยักยึกยักแล้ว ยึกยักแล้วมีตัวครับผม มีตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ แม่ติดนะ นี่ครับ มีตัวครับผม มานี่แล้วครับผมมานมานครับเช้านี้มานครับผม มานครับผมไปต่อเลยครับผม ไปรุ่นต่อครับผม นี่ครับผมคันนี้รูดครับ นี่ครับ รอยรูดครับผม ไปครับผมไปต่อครับ อืมครับพี่น้อง รูดหมดเลยครับผม นี่ครับ อืม อ่ะ โอ้ เอาพี่น้อง บ่วงหายอีกแล้วครับผม บ่วงหายอีกแล้วครับ หายอีกแล้ว หายแล้วครับ ไงเนาะ บ่วงหายครับโอ้พี่น้อง นี่ครับผม เมมาอยู่นี่ครับผม อ๋อนี่ครับตายเลยครับผม ติดตายเลยครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับคันบ่วงครับ นี่ ติดตายเลยครับ ตายแล้วครับตัวนี้ครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับสองแต้มซ้อนเลยครับ นี่ครับ มาครับมาครับ คันบ่วงล่มอีกแล้ว คันบ่วงล่มอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาครับผมมาครับ ถ้าว่าคันนี้จะ หายอีกแล้วครับ คันนี้หายไปไหนครับ คันนี้หายอีกแล้วครับ หายไปทางไหนเนาะฮะเสียงอะไร นี่ครับพี่น้อง ติดครับผมติดครับ โอ้พี่น้องครับโทษนะครับ โอ้นี่ครับ อืม มาแล้วหายไปไหน อืมครับ ใส่ที่สวยเลยครับผม ซ้อนอีกแล้วครับผม สองตัวซ้อนอีกแล้วครับ ซ้อนอีกแล้วครับผม อืม มาเลยครับผม นี่ครับใหม่ๆเลยครับขุยครับนี่ครับทางครับหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว ซ้อนสองเลยครับผม โอเคครับผมเนี่ยหมานหมานหมาน ครับผมนี่ก็ โอเค กู้บ่วงเสร็จแล้วเนาะ ไป เราจะไปสรุปแต้มให้พี่น้องได้ดูกันเนาะครับผม ไปแต่หมานครับวันนี้ครับหมานครับผมวันนี้ ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับผม ก็ เดี๋ยวไปสรุปแต้มให้พี่น้องได้ดูเนาะว่าเมื่อคืนนี่ได้ เจ็ดตัว เนาะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ย จะได้กี่ตัวครับผม หมานครับผม ตัวนี้นะครับผมก็สรุปให้พี่น้องได้ดูเนาะ ก็ตอนเช้าก่อนนี่แหละครับผมผลงานตอนเช้าครับผมมานับกันเลยครับผม ตอนเช้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ หนูน้อย ครับผมก็ยี่สิบสี่ตัวตอนเช้าเนาะ นี่นะครับผมก็สรุปเมื่อคืนนี่ก่อนนี่ครับเจ็ดตัวครับเนี่ยหมานอยู่ครับหมานครับ นี่ครับตอนเช้าครับผมหมานเช่นเคยหมานครับผม ก็โอเคครับผมก็จะได้เตรียมตัวเนาะตอนนี้ก็ มาครบกันหมดแล้วครับผมนี่ ผ่านวิว วันนี้หมานไหมครับ
มาแล้วครับยี่สิบแต้ม
ครับผมผ่าน นี่ครับนี่ลุงลุงแมวเด้อครับนี่พานแมวครับได้กี่ตัวครับพานแมว
หนูครับ สองยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
สองแต้มสองครับ
นี่
ยี่สิบแต้มครับ
ของพานเบลยี่สิบแต้มครับ อ่าก็ได้ทุกคนครับหมานทุกคนครับผม อ่าครับผมก็ นี่ก็ โอเคสรุปแต้มให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วเนาะ ก็จะ ขอตัวกลับบ้านเนาะที่นี่ครับ โอเคครับผม